พี อาร์ ซี คัทครับ ที่ชั้นนำที่นักแข่งทั่วโลกที่ทั่วประเทศไทยครับใช้กันนะครับ ก็มาออกบูธกัน ก็วันที่หก สามศูนย์เจ็ดครับเป็นทางด้านเอ่อ สามศูนย์เจ็ดเป็นอนุวัฒน์มณีอินครับ ลุยเปิดสุพรรณครับดาไหลสดครับส่วนทางด้านก็เจอกับแปดครับ บาทครับเงินรางวัลต่างกันครับเรากันไม่ได้ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งสองเก้าสาม
เรียบร้อยครับอย่างนี้
สิบจุดศูนย์เจ็ดหนึ่งสิบจุดเจ็ดสี่เจ็ด
ได้สิบคะแนนเลยครับ
หนุ่ยเข้ารอบได้อันดับหนึ่งครับสนามที่สี่ครับ